รวมรถมือสอง JK แนะนำให้ชมกับรถเก๋ง 5 ประตูนะคะ คันนี้มาในราคาเงินสดเลยค่ะทุกท่าน 89,000 บาทเท่านั้น Honda Jazz ปี 03 เกียร์ออโต้ค่ะ เครื่องยนต์ 1,500 CC IDSI นะคะ รถพร้อมใช้งานได้เลยค่ะทุกท่าน ทรงสวยรูปร่างดีนะคะ ราคาถูกด้วยค่ะ 89,000 บาทเท่านั้นเอง เล่มครบพร้อมโอนนะคะ วันนี้ไม่มีรูปภายในมาให้ชมกันนะคะทุกท่าน ถ้าสนใจติดต่อทักเข้าไปตามเบอร์โทรใต้คลิป เพื่อขอรูปขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ เป็นช่องทางการติดต่อผู้ขายรถคันนี้ค่ะ น้ำมันล้วนไม่เคยดมแก๊สนะคะ เบนซิน 9195 เครื่องยนต์ประหยัด 1,500 CC เครื่องดี ช่วงล่างดี แอร์เย็นค่ะ สามารถขับทางไกลได้ ภายในก็สะอาดนะคะ 89,000 บาทค่ะ สภาพตามรูปเลยทีเดียว สนใจติดต่อโดยตรงและไปดูรถด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ